สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยคุณลุงส่งนะคะ มื้อเช้านี้ซ้อเขียวเบิ่งบ่คัก อาจารย์ส่งมาเรียงแถวหลายๆ อันหลายๆ อัน ซ้อเขียวก็ลืมเบิ่ง นึกว่าเป็น DNA เก่านะคะ อาจารย์ส่งฮานอยมาอยู่ค่ะพี่น้อง อาจารย์มาบอกว่าหั่นจะค่อยขึ้นไปเบิ่งนี่เดี๋ยวนี้พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็แตกไปด้วยปกติ 14 เนาะค่ะ แล้วก็แตกวิ่ง แตกวิ่งทุกตัวเลยนะคะพี่น้อง ก็เลยว่าอยู่คือสิแต่เสียดายแท้คันอาจารย์มาเซาลงเลขตอนนี้ เพราะว่าเลขอาจารย์แตกดีมากนะคะพี่น้อง ในหวยฮานอยเนาะค่ะ ก็ลงเซียนอื่นๆ ไปแล้วเนาะ เซียนสายลับลงไปแล้วนะคะ เซียนสกลคนอุดรบ่ส่งมาแล้วนะคะพี่น้อง เนื่องด้วยหนึ่งในวันนี้วันพระ หรือว่ามีปัญหาเรื่องส่วนตัวเนาะ ว่าเลขลาวเข้าแล้วบ่ได้เงินนำบ่ ก็เลยบ่ลงจังซี้นะ นะคะ แล้วก็อยากให้เซียนใจใหญ่ๆ ไว้นะคะ อย่าไปคิดถึงเรื่องนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาทำบุญอย่างเดียวพี่น้อง เฮาบ่ได้ทำอย่าง เฮาก็ทำอย่าง เฮาอย่าปลูกพืชหวังผลจนเกินไป มันน่าเกลียดเนาะพี่น้อง ก็ดูในกรณีนี้เป็นตัวอย่างนะคะพี่น้อง เซียนทุกท่านค่ะ ซ้อเขียวก็บ่อยากให้มีกรณีนี้เกิดขึ้นเนาะ คืออย่างเซียนสารคามมันคือกัน มาก็ในรูปแบบนี้แหละ เอาไปเอามาก็บ่ลงช่องใด โดดหน้าโดดหลังอยู่บ่ลง มาหาไผใครก็บ่ลง มาหาซ้อ ซ้อก็เซาลงให้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางแม่นไปหลายช่องแล้วก็อยากได้แต่เงิน แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เกียรติกัน เวลาเขาไม่ถูกมันก็ไม่ถูกนะคะ บ่แม่นให้ถืกซุงวดซุงวดที่ใดล่ะ ยามบ่ถืกให้คิดบ่ล่ะ สามงวดสี่งวดเรียงกัน มื้อหนึ่งจักงวดบัดนี้เลข แม่นบ่พี่น้อง ถืกงวดนี้เสียสามงวดพุ้น ถืกงวดเดียวเสียสามงวดมื้อเดียว เป็นวินแหละผู้เสียเงิน แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็อย่าใจจดใจจ่อจนเกินไปเนาะ มื้อใดเข้าอีหลีปังๆ ปังๆ เข้าคู่น้อยเข้าคู่ลาวว่าซั่น ก็พอเอาอยู่เดะเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิบ่คิดเห็นใจอยู่บ่แม่นบ่ แต่สำหรับผู้ใดที่เล่นแต่ลาวแท้ๆ ก็แตกลาวแท้ๆ ก็เป็นตาคิดฮอดเพิ่นอยู่ดอก ครูบาอาจารย์ก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คือพ้อยามมันบ่เข้าคือว่าหั่นล่ะ เอา น้อยหลายก็บ่ได้ว่ากันเนาะ อันเป็นสินน้ำใจเนาะพี่น้อง ครูบาอาจารย์เพิ่นก็คิดน้อยใจเป็นบางคนละ บ่ได้เป็นเบิดซุคนดอกค่ะพี่น้อง ผู้พี่น้อง FC ผู้มีน้ำจิตน้ำใจก็มีอยู่นะคะ บ่ได้ว่ารวมๆ แล้วก็บ่ได้ตีผู้ใดค่ะพี่น้อง ถ้าบ่พออยากพอกิน ซ้อเขียวว่าบ่ต้องส่งบ่ต้องซอยนะคะ เอาที่ครอบครัวเจ้าของพออยากพอกินซะก่อนนะคะ คันได้หน่อยอย่าส่งมา ได้หลายค่อยส่งมาให้ แม่นบ่ ค่อยแบ่งปันน้ำใจกัน ซ้อเขียวก็ว่าจั่งซี้เด้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ ก็บ่แม่นว่าบักใดบักนั้น บ่แม่นว่าเจ้าต้องส่งมาเด้ เจ้าต้องส่งมาเด้ บ่ได้ว่าเด้ เนาะพี่น้อง แล้วซ้อเขียวก็อยากให้พี่น้อง ตั้งใจทำมาหากิน พิจารณาตัวเลขดีๆ เอาชีวิตครอบครัวให้รอดค่ะพี่น้อง อยู่ไสก็ซ่าง เอาชีวิตครอบครัวให้รอดนะคะ เอาตัวเองให้ดีนะคะ บ่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น เอาเรื่องครอบครัวเจ้าของนี่ให้มันรอดซะก่อนค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวก็เฮ็ดงานตามหน้าที่เนาะ เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสู่ผู้สู่คนในตัวเลขแนวทาง แต่ละเซียนไผส่งมาก็เว้า หน้าที่เว้าเลขเนาะพี่น้อง เว้าเลขให้อย่างเดียวนะคะ พี่น้องคะ ซ้อเขียวก็พร้อมที่จะให้ตัวเลขแนวทางกับทุกคนอยู่แล้ว เป็นสะพานบุญให้นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มานั่งในจุดนี้นะคะ ได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังซุมื้อซุมื้อค่ะ ก็อยากให้พี่น้องได้โชคได้ลาภนำเนาะ ก็เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้ค่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางอาจารย์ก็บ่มีหลายดอกเนาะ ก็เว้ากันให้มันฮอดเวลาซะก่อน อย่าสิฟ้าวเลยล่ะ ผู้ฟ้าวก็ได้ ซ้อเขียวก็ฟ้าวคือกันนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ทำใจบ่ได้ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ซ้อเขียวก็ต้องทำใจเด้ เพราะว่าเวลาของการทำงานมันมีนะคะพี่น้อง <coughs> ผ่อนลงหน่อย ไอ้ตัวเล็กเลิกเรียนมาแล้วค่ะ เลิกเรียนมาแล้ว ไอ้ตัวเล็กเริ่มป่วนแล้วนะคะพี่น้อง ผ่อนลงให้คุณแม่หน่อยนะ มันดังหนวกหู เดี๋ยวแม่ปิดเน็ตนะนี่ เน็ตแพงปานใดก็สมัคร โพดซะเว้ย บ่เคยสมัครเน็ตแพงปานนี้ขึ้นมาอยู่เมืองชลพี่น้องเอ้ย ค่ะ ตัวเลขแนวทางมันก็มีมาหลายๆ เซียนค่ะ พี่น้อง มาไว้ให้พิจารณาเนาะ มีลาว มีนอย มีไทยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ลาวสตาร์ ลาวเฮดดี ลาวทีวี อาจารย์เซียนสกลคนอุดร มีแค่เซียนเดียวเท่านี้ เพิ่นบ่ลงแล้ว เฮาก็บ่เอาเนาะพี่น้อง เฮาก็ไปตามแต่เลขซุมเฮาเล่นอยู่พี่น้อง เพิ่นบ่ให้เฮา เฮาก็บ่เอาล่ะ แล้วแต่เพิ่นสิเมตตาเถาะ คันลงมาแล้วคันสิเอาแต่เงินมันก็บ่ไหวเด้ เฮาก็ได้เนาะ ก็เห็นใจสุดทางอยู่พี่น้อง ก็จักสิซอเขียวว่าจั่งใด เฮาก็เป็นกลางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขออภัยสำหรับการผิดพลาด ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะ ขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งดีเอ็นเอกันค่ะ ของลุงส่งเนาะว่ามาตัวใดค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของงวดต่อไปเลยนะคะ งวดวันที่ 30 พฤษภาคม 67 นะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ จะรีบลงให้นะคะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องคะ นี่ก็คือดีเอ็นเอเนาะ ของลุงส่งนะคะ หวยฮานอยนะคะ วิ่ง 4 นะคะ เข้านอยปกติกับนอยกิจนะคะ วิ่ง 5 ก็เข้านอยพิเศษนะคะ พี่เมื่อวานนี่เนาะ แล้วก็ วิ่ง 1 เข้านอยกาชาดแล้วก็นอยปกตินะคะ วิ่ง 8 ก็เข้านะคะ วิ่งลาวก็เข้ากาชาดค่ะ วิ่ง 9 เข้าวิ่งกาชาด จับคู่แตกปกตินะคะ 14 นะคะพี่น้อง นี่คือตัวเลขมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องคะ ซ้อเขียวกะเอาไว้พี่น้องดูไว้พิจารณาในงวดต่อไปค่ะพี่น้อง อ่ะ งวดต่อไปเราก็ไปพิจารณาอีกทีซิว่ามันจะมาเราตัวไหนนะคะพี่น้อง งวดวันที่ 30 พฤษภาคม 67 นะคะ วิ่งรูด 4 กับ 6 บนล่างค่ะพี่น้อง อ้าว วิ่งรูด 4 กับ 6 บนล่าง วิน 1 2 7 8 นะคะ จับคู่ 41 42 47 48 61 62 67 68 641 นะคะ ในชุด 3 ตัว 641 561 567 ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอค่ะ อาจารย์เด่นให้ที่ 41 47 61 67 647 แล้วก็ 567 ค่ะ สามตัวนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ทวนให้อีกรอบนะคะ หวยฮานอยลุงส่ง 30 พฤษภาคม 67 วิ่งรูด 4 กับ 6 บนล่าง ชุดวินนะคะ มี 1 มี 2 มี 7 มี 8 สามารถเอาไปกอดคอรัดกันมาได้นะคะ วินกันได้เลย จับคู่ 41 42 47 48 61 62 67 68 นะคะ เด่นไปที่ 41 47 61 67 สามตัวได้ 614 641 นะคะ 647 561 567 ค่ะพี่น้อง เด่นไปที่ 647 567 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของหวยลาวลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 30 พฤษภาคม 67 ค่ะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆ ค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาลงสู่ช่องนะคะ ก็ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังซ้อเขียวด้วยดีเสมอมานะคะ โดยเฉพาะท่านผู้ชมค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ โชคดีมีชัยกันสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมาค่ะพี่น้อง ความสุขจงบังเกิดแก่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ซ้อเขียวขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ